มาค่ะ วันนี้นะคะ กาญจะชวนมาย้อนวันวานกันค่ะ ช่วงนี้นะคะ ลมว่าวโชยๆอ่าอากาศเปลี่ยนเข้าสู่ฤดูหนาว มากับเมนูปลาซิวทอดน้ำปลาค่ะโอ้โห อร่อยเด็ด สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ เจอกับการก็จะเจอกับข้าวง่ายๆ กับข้าวลูกกับข้าวทุกคนในครอบครัวกันอีกเช่นเคยค่ะ รักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวกันค่ะ นี่เลยค่ะ ปลาซิวค่ะ เด็กตจวค่ะ ต่างจังหวัดนะคะ รู้จักคุ้นเคยเป็นอย่างดีเลยนะคะ ปลาซิวค่ะ ปลาเล็กปลาน้อยนะคะ เสริมแคลเซียมด้วยค่ะนะคะ การได้มาประมาณ สามขีดนะคะอ่าพ่อค้าบอกว่าไม่ต้องบีบเลยไส้อ่าล้างแล้วก็สามารถเอามากินได้เลย มันก็จะขมน้อยๆ ถ้าไปทำหมกทำอะไรเงี้ยกันว่าอร่อยอ่ะแต่ว่าการอะไม่คุ้นกับความขมมากเท่าไหร่นัก เลยการก็มาบีบนะ บีบเอาไส้ออกอะค่ะ เนี่ยนะคะ ค่ะ แล้วก็ล้าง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 นะคะ หลายๆน้ำค่ะ จนสะอาดนะคะ พักไว้สะเด็ดน้ำค่ะ เตรียมไว้แบบนี้ค่ะ ค่ะ วันนี้การบอกยังกันว่าจะเอามาทำอะไร ปลาซิวทอดน้ำปลานะคะ แบบง่ายๆ ฉบับบ้านๆกันค่ะ โอ้โห อร่อยกินเพลินเลยค่ะ แล้วการก็จะเพิ่มความหอมใบมะกรูดค่ะ ค่ะ ไปค่ะ ลงมือทำกันค่ะ นี่เลยค่ะ ปลาซิวนะคะ ใส่ลงไปในอ่างผสมนะคะ น้ำปลานะคะ การก็จะไม่ได้ใส่อะไรเยอะแยะมากมายค่ะ การจะใส่แค่ประมาณครึ่งช้อนพอ เอาแค่ว่าให้มันมีความหอมแบบหอมอ่อนๆเนาะ เค็มอร่อมอร่อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตามด้วยใบมะกรูดค่ะ ใบมะกรูดฝอย ใครจะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ค่ะ ยังไม่จบนะคะ ยังไม่หมดค่ะ อย่าเพิ่งกดข้ามนะคะ บอกเลยค่ะ พลาดอย่างแรง <laughs> ถ้าจะให้ปลาทอดง่าย แล้วก็ปลามีความกรอบนะคะ การจะใส่แป้งทอดกรอบค่ะ ลงไปนะคะ ค่ะ สักประมาณสามช้อนนะคะ เอาให้แป้งมันเคลือบๆอะค่ะ เคลือบปลานะคะ แล้วก็คลุกเคล้าค่ะ บอกเลยเป็นเมนูที่ทำง่ายมากๆ เนี่ยค่ะ พอเวลาเราคลุกแป้งแห้งแบบนี้เสร็จแล้วเราก็เอาไปลงทอดเลยนะคะ อย่าตั้งทิ้งไว้นาน ใส่ใบมะกรูดเข้าไปด้วย มันจะได้เพิ่มความหอมๆแต่เมื่อก่อนที่แม่ทำที่บ้านอ่ะ ก็ไม่ได้ใส่แค่คลุกคลุกคลุกน้ำปลาแล้วก็จับโยนเลยแป้งก็ไม่ได้ใส่นะคะ แต่นี่การมาเพิ่มแป้งเข้าไปค่ะ มันจะทำให้สีเหลืองสวย แล้วก็ทอดง่ายขึ้นนะคะ เอานี่เลยค่ะ เท่านี้ค่ะ ไปค่ะ ไปทอดปลาซิวกันค่ะ ค่ะ มาค่ะ มาทอดปลาซิวกันนะคะ กินข้าวอร่อยๆกันค่ะ เนี่ยค่ะ สามารถทำไว้กินแบบแก้มแกงนะคะคลุกข้าวสวยร้อนๆก็หืมอร่อยเลิศมากเลยค่ะ ค่ะ การจะตั้งน้ำมันนะคะ สำหรับทอดค่ะ ให้น้ำมันร้อนก่อนนะคะ เร่งไฟแรงจัดเลยค่ะ ค่ะ น้ำมันร้อนได้ที่นะคะ เบาไฟลงค่ะ ใช้ไฟกลางๆนะคะ ในการทอด ขออนุญาตใช้มือนะคะ ใช้ไฟกลางๆนะคะ ในการทอดถ้าอยากจะได้ให้ปลามันมีความแบบว่าเหลืองกรอบนะคะ พอใส่ลงไปสักพักแล้วเราก็มากระจายนะคะ ให้ปลาค่ะ กระจายตัวเนาะมันจะไม่ติดกันเป็นก้อนๆอ้าวเสร็จแล้วเราก็ไม่ต้องไปวุ่นวายอะไรกับมันเนาะปล่อยให้มันเหลืองเลยค่ะ ค่อยๆทอดค่ะใจเย็นๆนะคะ ค่ะนี่นะคะ ปลาเริ่มเหลืองค่ะ เราก็มากลับด้านกันนะคะ ทอดให้แบบให้เหลืองกรอบเลยนะคะจำเป็นที่จะต้องใช้ไฟกลางๆค่ะ ไปทางอ่อนนะคะ แล้วมันจะเคี้ยวได้แบบทั้งตัวเลย มันเหมือนกับทอดปลาจิ้งจ้างอ่ะเออประมาณนั้นเลยนะคะ แต่อันนี้จะเป็นปลาซิวสด เนี่ยค่ะ พอใส่ใบมะกรูดลงไปด้วยอ่ะพอทอดแล้วมันจะหอมหอม ค่ะเราจะทอดให้กรอบเลยนะคะ บอกเลยค่ะ ลูกสาวกันชอบมากเมนูนี้ ค่ะ ประมาณนี้นะคะ นี่เหลืองสวยแล้วค่ะ พอใจการแล้วนะคะ มันจะมีความกรอบๆค่ะ การจะเร่งไฟแรงขึ้นนะคะ ค่ะ ตักขึ้นค่ะ ค่ะ นี่เลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะได้ปลาซิวทอดน้ำปลานะคะ แบบกรอบๆหอมๆค่ะ ชวนท้องร้องกันสุดๆเลยค่ะ กินคู่กับอะไรนะคะ ก็บอกเลยค่ะ อร่อยมากมายเลยนะคะ ลองทำกันดูนะคะ ง่ายๆค่ะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยนะคะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ